สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอ้าทำไมพี่มีเสียงเลยวันนี้
ผมเหรอเสียงหายไปกับสายลม
อ๋อ อารมณ์ไม่ดีตั้งแต่เข้ารายการใช่ไหมครับ
ไม่ใช่อารมณ์ดีผมขับรถมาจากผมไปลพบุรีมาพอดี ผมไปพาผู้การจังหวัดลพบุรีไปรับตำแหน่ง
อืม
เลยมา ขับมา จากลพบุรีมาถึงสายหน่อย
ครับผม ก็พบเป็น
ฝนตกหนักรถติดน้ำท่วมกรุงเทพตกตีตกตีเลย
ครับผม
เบื่อผู้ว่านี่เมื่อไหร่จะเลือกใหม่ไหม
<laughs> เป็นประจำอยู่แล้วพี่ก็เป็นขยะอุดตันมั่งอะไรมั่งถุงพลาสติกมั่ง
ฮะ ท่อซีเมนต์ไปอุดอยู่ก้อนหินมั่งอะไรมั่ง
ครับ
ก็หาว่าวางยานะคนไปช่วยลอกก็หาว่าเขาไปวางยานะคุณปอ
อืม
ผมแล้วเบื่อเบื่อ
เราต้องช่วยกันนะครับน้ำท่วมอ่ะ นะครับ
นี่คือเสียงบ่น
ครับ
นะครับฝนตก
เสียงลือเสียงเล่าอ้าง
ปุ๊บกรุงเทพน้ำท่วมปั๊บเมื่อกี้ก็ท่วมผมวิ่งมาจากอะไรนะแถวงามวงแถวเส้นงามวงวานอ่ะ
ครับ
โอ้ยน้ำเติ่งเลยประมาณ
อืม
20 เซน30 เซนอ่ะ
ก็ดีครับ
ตกก็บอกไหลไม่ทัน อะไรนะเทวดาแกล้ง
อืม อันนี้มีเหตุผลไหมถือว่ามีเหตุผลไหม
เทวดาแกล้งธรรมดามีอะไรก็โทษเทวดา
อืมครับ ครับ
ฝนตกเยอะก็เทวดาแกล้ง
ครับผม
ถ้าฝนไม่ตกก็หาว่า เทวดาไม่
เทว
งั้นไม่ให้น้ำอีก
อืม
นะ มนุษย์
มาก็บ่นเลยครับ
เอาคุณปอนี่มีอะไรบ้างครับเอา
ครับ พบ
ก่อนเข้ารายการแล้วก็ผู้สนับสนุนรายการเราก่อนครับ
ครับก็รายการเรานะครับก็พบกันเป็นประจำครับทุกวันอังคารและวันพฤหัสครับ
ครับต่อไป
6:30 ถึง 1 ทุ่มครึ่งโดยประมาณครับ
ก็พบกันไม่ประจำ
ค่ะ
เพราะไม่มีวันให้ลง
<laughs> จะโดนถอดหรือเปล่าเนี่ย
ให้รู้
คือรายการของเราก็เป็นรายการ เนื้อหาสาระกฎหมายเป็นข่าวสารชีวิตประจำวันง่ายๆครับ
ครับ ครับมีเฮฮาบ้าง
ครับส่วนมากจะเฮฮาเยอะนิดนึง
นิดนึง นิดนึง
สัก60
เอ้าเขาเพื่ออย่างน้อยคนดูเขาได้แบบอะไรนะไม่เครียดใช่ไหมเกิดนั่งดูรายการผมเส้นเลือดสมองแตกตายทำไงอ่ะ
40นี่สาระ ไม่เครียดครับ รู้สึกผิดเลยเนี่ย
ไม่รู้ผมโดนฟ้องหาประมาทอีก
ใครจะสืบได้อย่างนั้นนะ
นะก็ไม่รู้ก็ฟ้องก่อนไงประเทศไทยบอกฟ้องก่อนผิดไม่ผิดอีกเรื่องนึง
ครับ
นะครับ
ยังไงก็ใจเย็นๆครับน้ำท่วม ให้ระยะเวลาในการ
ระบายน้ำ 5 ชั่วโมง
ระบาย <laughs> ระบายน้ำ 2-3 ชั่วโมงครับ
5 ชั่วโมง
ครับผมรายการของเราก็สนับสนุนโดย IBF ฮาลาลฟู้ดจำกัด ฮาลาลแน่อร่อยจริง
ฮาลาลแน่อร่อยจริง กำไร
2.5%
คืนสู่
สังคม
ครับ5 ล้าน5 ล้าน
เอามา5ล้านก็ได้5 ล้านไป
5 ล้าน จริงป่ะ
ไม่จริง
อย่างเขาล้อเลียนกันนะคุณปอ
ก็เป็นคำพูดเฉยๆ
เอาไม่รู้ผมเป็นเขาล้อเลียนกันคุณปอชอบล้อเลียน
แต่บริษัทเราเนี่ยคือเจ้าของมุสลิมแท้ 100% 5 ล้านมา5ล้านนี่ไม่มีอ่ะ
5 ล้าน5 ล้าน
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ของเรานี่แท้ 100% เพราะว่าผู้บริหารเอ่ยครอบครัวเอ่ยพนักงานเอ่ยเนี่ยมุสลิมหมดทั้งโรงงาน
ก็ไม่รู้เห็นก็มีเสียงเล่าเล่าอ้างกันเสียงล่ำลือเล่าอ้างว่าถ้า5 ล้านก็5 ล้าน
มันก็เป็นเสียงลือเสียงเล่าอ้างนะไม่ใช่เสียงจริงๆ
ใช่ไหม ก็ฟังหู ฟังหูไว้หูนะครับผมนะครับ
ระวังทนายโดนฟ้องนะ
เพราะผมพูดติชมนะครับนี่เขาพูดมาผมก็พูดต่อแค่นั้นเองผมได้ยินมา ใช่ไหม
5 ล้าน5 ล้าน
สมัยคุณสามารถอยู่คุณสามารถก็บอกว่า5 ล้าน5 ล้านเนี่ยใช่ไหมผมก็ฟัง
แต่ผมไม่ได้ยิน
ผมฟังเจ้านายพูดมา
ผมไม่ได้ยินผู้จัดการพูดเลยนะ
ถ้ามีปัญหาแล้วก็ว่าเจ้านาย
<laughs> โอ้ย คือผลิตภัณฑ์ IBF เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ฮาลาลแน่
ตอนนี้ก็ส่งออก
100% ครับ
ตะวันออกกลางเยอะที่สุด
ใช่ครับ
ขายดีเทน้ำเทท่า
ส่วนมากก็ทางซาอุดีครับทางตะวันออกกลาง
ครับ ครับ
จะเป็นอาหารที่ได้รับความนิยม
ครับ
สูงสุด
ก็มีทุกอย่างครับ นะครับทั้งเนื้อทั้งไก่ยกเว้นสุกรอย่างเดียวไม่มี
มีอะไรบ้างครับ ใช่ครับ
ครับผมถ้ามีก็แปลก
จะมีได้ไงอ่ะ5ล้านอ่ะ
<laughs> ถ้ามีก็แปลก
ยังไงก็ไม่ฮาลาลนี่ถ้ามีสุกรนะเป็นของต้องห้ามของทางศาสนาครับก็มี <coughs> น้ำจิ้มไก่มีน้ำปลามีข้าวสารมีไส้กรอก
แต่อย่างที่ไม่มีในโต๊ะนี้คือน้ำดื่มเพราะนี้ตอนนี้น้ำท่วมน้ำดื่มรัฐบาลเหมาหมดเลยน้ำดื่มของเบียฟรัฐบาลเหมาไปแจก
เหมาไปไหนอ่ะแจกใครอ่ะ
พี่น้องไปแจกพี่น้องที่ ประสบอุทกภัย
จริงเหรอ
น้ำท่วมแถวภาคตะวันออกภาคจีนปราจีนกบินบุรีอย่างเงี้ย
เดี๋ยวผมจะส่งทีมข่าวของเราไปทำข่าวนะ
ครับไปดูเลยไอบีเอฟงั้นแหละ เพราะว่าน้ำเราสะอาด กินแล้วก็สุขภาพดีกินน้ำของ IBF เนี่ยดีกว่ากินอะไรนะไอ้พวกอะไรนะเจอะไรนะ
<laughs> โออิชิ
ไม่ใช่ไอ้ที่เขาโฆษณาขายตามทีวีอะไรนะ
อะไร เอนไซม์
ไอ้พวกเอนไซม์อ่ะ นะ ยิ่งกว่าดีเอนไซม์อีก IBF เนี่ยจริงๆ ไม่
น้ำดื่ม IBF เนี่ยคือน้ำดื่มคล้ายๆน้ำค้างบนยอดหญ้าเลย
ได้โม้เลยนะไม่ได้โม้แบบสมรักนะ
ครับผมครับแต่ก็โม้กันมาเยอะแล้วนะ
คุณปอนอกจากมีผลิตภัณฑ์อาหารแล้วก็มีตอนนี้ก็มีทาง IBF ทาง IBTV แล้วมีจัดรายการแจก
ครับ เป็นกิจกรรมครับชวนพี่น้อง ผู้ชมทางบ้านครับเข้ามาแชร์รูปภาพระหว่างพ่อกับลูก
ครับ
หรือว่าครอบครัวนะครับเข้ามาที่ Facebook ของ IBTV นะครับ
ครับผม
ทุกภาพที่เอามาแชร์ใน Facebook ของ IBTV เนี่ย
ครับ ครับ
ก็จะได้รับการกดถูกใจ
ครับ ครับ
ภาพไหนที่ได้รับการกดถูกใจเยอะสุดก็จะมีของรางวัลให้ครับ
ครับอันนี้แจกของรางวัลนี่ขออนุญาตได้ยังเนี่ย
ต้องขออนุญาตใครครับ
ก็มันการกำนันนิดหนึ่งนะเนี่ยขออนุญาตจากตำรวจด้วยนะเนี่ย
ขออนุญาตตำรวจ
แจกรางวัลแล้วมีแล้วผิดกฎหมายเนี่ย
คงไม่ต้องครับเพราะว่าเรามีตังค์ซื้อเองแจกเองตำรวจคงไม่เกี่ยว
ก็นี่ไง แบบให้คนมาเอารางวัลมาล่อเนี่ยมันผิดกฎหมายนะ
ไม่ได้ล่อครับเป็นกิจกรรมร่วมสนุกเฉยๆ
ฮะจริงหรือเปล่า
ไม่ได้แบบว่า เมื่อวานเนี้ยถูกอะไรพันกว่าบาทอะไรเนี่ย บาทละ500อะไรเนี้ยไม่ใช่แล้วพอถูกแล้วก็ไปเช่าพระมาแล้วพระมาโชว์ว่าเนี่ยไปเช่าพระมา
ไม่มีเพราะผมนับถือพระผมก็ไปเช่ามาไว้
อย่างเงี้ยการพนันชัวร์
คือเอาเราเงินไปทำบุญแล้วก็ให้พระมาไว้เราไว้ติดตัวไว้กำลังใจ
ครับผม
ไว้อุดหนุนใช่ไหม
ครับ ก็คุยกันหอมปากหอมคอครับก่อนที่จะเข้าช่วงแรกครับก็เดี๋ยวเข้าสู่ช่วงที่1กันก่อนครับครับ
ครับ
ครับผมช่วงที่1ครับช่วงรอบวันทันกฎหมาย
ครับ ครับผม
ครับวันนี้มีข่าวเด่นอะไรข่าวเด่นข่าวดัง
ครับ
หน้าหนึ่ง
วันนี้ไม่ได้อ่านหนังสือพิมพ์เลย <laughs> นี่ทำงานทั้งวันแล้วไม่อ่านหนังสือพิมพ์เลย
ครับผม
นะครับเราลองดู
แถม ทีมงานก็ส่งข่าวให้ช้าหงุดหงิดอีก
วันนี้ ไม่ใช่วันนี้ไม่มีใครโทรหาผมเลยผมก็เลยรู้ว่า
น้อยใจเป็นทนายขี้น้อยใจเนี่ย
ไม่ใช่คือการทำงานคุณปอการทำงานเนี่ยถามว่าการเรามาทำงานเนี้ยไม่ได้ทำเล่นๆนะครับเราต้องมีข้อมูลต้องเตรียมงานต้องดูว่าประเด็นที่เรามีเนี่ยมันมีเกี่ยวข้องกฎหมายข้อไหนบ้างใช่ไหมไม่อยู่ให้ผมมานั่งออกเนี่ยผมไม่ใช่เทวดานะถึงรู้ทุกเรื่องอ่ะ
เป็นคนค่อนข้างซีเรียสและจริงจังในการทำงาน
ใช่ไหมบางอย่างผมก็ต้องศึกษาค้นคว้าบางอย่างมันไม่ใช่ใช้ทุกวันใช่ไหม
ครับ ครับ ไปเรื่องข่าวดีกว่าพี่
โอเค
บ่นมาเยอะละ ครับ ข่าวแรกครับข่าว วันนี้ลืมชวนท่านผู้ชมทางบ้านนะครับโทรเข้ามาสอบถามปัญหาเกี่ยวกับข้อกฎหมายครับ
ครับ ครับที่เบอร์โทร
027169756
และ
027169757 ครับ
ยังมีข้อความที่ส่งมาได้3 บาท
ที่เบอร์ 4838345
3 บาทของท่านทำให้จอเราไม่ดำ
ครับ จอเรายังขาวอยู่เพราะฉากหลังของเราขาว ครับ
เอ๊ะรายการเราสปอนเซอร์เข้าเยอะเลยนะ
ผมไม่รู้ว่ารายการเรานี่เป็นรายการทอล์กโชว์ตลกหรือว่ารายการกฎหมาย
รายการกฎหมายแต่ว่ารายการกฎหมายแบบไม่เหมือนคนอื่นอย่างคุณปอใช่ไหมเพราะเราไม่ชอบเหมือนใครเพราะ
แล้ว เราก็ไม่มีใครเหมือน
มาร์คเป็นตัวของมาร์ค มาร์คชอบหนีทหาร
เพราะผมชอบอยู่เมืองนอกผมไม่ชอบกลับเมืองไทย
อ่ะมาข่าวแรกคุณปอ
ครับ ข่าวแรกครับ ข่าวอดีตลูกเขยทหารพราน3จังหวัด
ครับ
ภาคใต้เนี่ย
ครับ
บุก ขอคืนดีอดีตเมียรัก
ครับ
ครับ
ปัญหาครอบครัว
ปัญหาครอบครัวประเด็นก็อยู่ที่ว่าจะมาขอรับลูกชายวัย10 ขวบไปเลี้ยง
ครับ ครับ
แต่ตามกฎหมายนี่ครอบครัวนี่ถ้าเกิดจดทะเบียนหย่าร้างกันแล้วเนี่ย ถ้าเกิดจะขอฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะขอรับบุตรไปเลี้ยงเนี่ยต้องทำไง
ไม่ใช่ปกติเนี่ยคุณปอถ้าว่ามีการจดคือแต่งงานจดทะเบียนสมรสนะครับ
ครับ
ลูกก็เป็นลูกของคุณพ่อโดยชอบด้วยกฎหมายนะครับผมเมื่อหย่ากันเนี่ย
ครับ
อำนาจการปกครองก็เป็นทั้งของพ่อของแม่เลย
ใช่ครับ
ยกเว้นจะตกลงกันว่าให้อำนาจในการปกครองเลี้ยงดูบุตรเนี่ยอยู่กับ